ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมนะครับมื้อนี้ก็มาพบกับโปแสน ชาแนล คือเก่าครับ พาหาอยู่หากินนะครับพี่น้องตึกแหเก่านะครับ เบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศถนนหนทางรอบๆไปบึงระนาบของเฮานะครับโอ้น้ำฝนกระเจ้าก็มีอยู่หมู่หนึงนะครับ พอดีฝนตกน้ำขึ้นน้ำไหล ปลาขึ้นเนาะ นี่ เป็นยังไงเนาะหมานกันบ่เนาะ หมานกันแล้วไปพอได้ปิ้งได้ป่นแล้วบ่
ดีๆเอาดี
เอาแบบดีเลย
แบบดีๆครับ พอได้ปิ้งอยู่ครับ
พอได้ปิ้งอยู่โอ
จะมาจะใส่แล้วพ่อใหญ่
้ โอ้มาไกลอยู่ดอก แต่บุญทลิกปุ่น
ป๊าด
ได้ยินข่าวว่าทั้งที่ปลา
มันก็บ่ได้อยู่ได้
หลายว่าสัน ที่
เพี้ยแม่เพี้ย ข้อมือเพี้ย เอ้ยบ่ได้คีบ
มันมัน มัน นี่แล้วเบื่อที่นานี่แล้ว <laughs> ยกเบิ้งยกเบิ้ง
มือหันดากได้เลยนี่
อุ้ยหันดาบใส่บื้ยว่าแล้ว โทษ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  คักแต่
หาขึ้นนาทีก็ได้ที่นี่แหละ
<coughs> เบิ้งเบิ้งอ่าเบิ้งปากกัน อ่าเบิ้ง
อาพูดในปาก
เนี่ย ยังกิโลอยู่บ่นี่
แปดขีดครับ
มาถึงโล
แปดขีด
เดี๋ยวจะเข้าขีดสอดโล นี่คือหมายที่เอามาตึกแหกันนะครับ นี่คือบึงระนาบเนาะ ของตำบลกุดสะเลาพี่น้อง แหล่งทำมาหากินของตำบลกุดสะเลา
หนวด
อ่าได้แล้วได้แล้ว
นี่เล่นไป
ฝ่าดึงมา
เขาสั่งมาแต่ไสนอนเนี่ยเนาะ นี่ อู้ หัวแหจะได้ตัวเนี่ยไหม
เอามาพี่อีกมาพี่อีก
ดึงก็ปีแหแหละ
ดึงมาพี่ดึงมาพี่ตำลงตำลง
ว่ามันลงคลองหาถึงนั่นโอ้ย
ตำลง
ยกแหขึ้นไปหน่อย
ปกติไป
มันจะเห็นเออผู้ไทยมันเห็น
แต่มันลองไปน้ำน้ำ
จะไปลงน้ำน้ำในน้ำปลาออกหมด
พี่พี่
อื้อ
ยังเห็นปลาเนี่ยอยู่ พูดพูดพูดอยู่เข้าพูด
โอ้ยถือคนนั้น
บูยอีพ่ออีแม่พ่ออีแม่เอ้ย
สีเนื้อ
บ่เป็นเหยื่อดอก เบิ่งแน่พี่ บ่ฮู้จักเหยื่อดอก มานมานพี่น้องมันมาน
หน้ามาอยู่ปลายังไง ต้องขาเตี้ยวเนาะ
เป็นจังไดนะเนาะ เว้ย
โอ้ย ยังไงบ่ได้ย่างเด้ยังวะ ครั้งมาแต่ไสก็ยังว่า เอ้า
เก็บไปเลย
เอาก็ขาดด้วยเหรอ
ไป
โอ้โลโลเติม
ติดตามชมผลงานท่านผู้ชม
ไป
พี่นา ปะกุมไข่อืม หยุดเลยบ่หยุดเลย
เนี่ยไปตกแต่น้ำมันออกน้ำลายเตี๋ยวเดียวครับ โอ้โหเห็นแลนสดละ
เบิ่งพี่น้องเบิ่งเด้อสิมานบ่รอบนี่
โอ้ยมาหน่อยแลนสดเงี้ยผู้เห็น
เฮ้ย อาปากเบิ่งดูน่ะมันตึกแหน่ะ
บ่มานดอกไฟนี่
แลนสดเงี้ยให้เบิ่ง
คนไหนก็ขาวอยู่ พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
มาเบิกแป๊บ
เบิ่ง
คิดอ้าว
อ่ะนะนะนะ ว้าน้ำเผา ม่นมึงกึ่งเลยป่ะนี่
หล่นคือเพิ่นบ่หล่นคือเพิ่นบ่
เฮ้ยดื้อดื้อ คนน่ะ อู้หล่นเผาพี่น้องหล่นเผาหอดจอมด้วยบัด จวด จวด จวดพี่น้องจวด
ดูเพิ่นดูร้านเพิ่นดู
จวดพี่น้องจวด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 
ใช่ป่ะ
เดี๋ยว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  คนลิ้นกับการโอ้ยหากิน เออผู้ตึกแหขึ้นเมื่อเด้อ
เนี่ยเด้อบ้านนู้นคูเด้อ
เจ๊ พยาบาลประกาศให้เทียนให้พี่น้อง
ว่ากล้วยน้ำเพิ่นนี่บ่
เบิ่งป่า มานพี่น้องมาน มา พอได้มีลูกสาวก็พิจารณาเบิ่งเด้อคนนี่หากินหมานอยู่
บ่ได้แก่ได้ถอน
โอ้น่ะจวกใส่ขู่
ยังดี
หมุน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  พูดพูดพูดพี่น้องเบิ่ง ไอ้หลักตัวนี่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 เข้า ตายเอเล่ ช่วยหล่นเผาเว้ย หล่นเผาเว้ย เห็นเห็นพึ่งเอามาตัวพี่ จวดพี่น้องจวด เบิงเบิงเบิง
บ่ทน
หมุนหมุน โอ้แจ๋วแจ๋ว
จักแบบอ้อมแหทั่วใส่
บัดมันสีหมานพี่น้องเอ้ย ฟันบ่แตกกับหมานกระถือยามมันสีหมาน โทษนะ
ฟังเสียงลง
ฟังเสียงจวก
ขาบแหก็มีปะเนี่ย
ตัวสวยๆพี่น้อง ปวด เอาแจ๋วแจ๋วแจ๋ว อันนี้เป็นปลาอย่างนี้ ฮะ
ครับพี่เป้าพี่เป้า
เป็น โอ้ปลาสายยันเนาะ
ปลาสายัน
พี่น้องก็เห็นว่าปลาสายยัน ปลาพี่เป่า เนี่ย
ของเขาดีเนาะ
ตับ
สามสองหนึ่ง บื้ย ลง บ่ข้างเพราะอัน
ว่าแต่อบตทางใด
สิได้หรือสิเตี๋ยว สิได้หรือสิเตี๋ยว
รถก็จอดอังย่างเห็นจอดอังย่างอยู่เฮือน
นั่นดีขาวแล้วขาวแล้ว
เห็นแล้วผู้ผู้ผู้ภาค <laughs> วิดีโอ
บ่มี
อันนั้นโมแม่นไปซูมกล้องเข้าหาเจ้าของหันหน้ากล้องมาหาเจ้าของถ่ายเจ้าของ อ่าฟาวคือกัน ฟาวคือกัน
ว้าวว้าว
ครับขณะนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับผม พอได้อยู่ได้กินพี่น้อง พวนผู้เพิ่นได้ปลาไหลหันหลังใส่เสย
เอ้ยบ่ได้มีน้ำหมูน้ำตาลน้ำดอกเมื่อโลด
<laughs> ก็เอาไว้พบกันโอกาสหน้าเนาะครับเนาะ ก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาชมนะครับโปแสน ชาแนล นะครับผม
ขอบคุณที่ให้เพิ่นตึกน้ำ
ขอบคุณอันเจ้าของอันหมายนะครับ ให้มาแซมน้ำมือนี่ เอาไว้พบกันโอกาสหน้าครับสวัสดีครับผม